สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ การ เขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา PHP นะครับ เรื่อง switch case นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งาน switch case กันนะครับว่าจะเขียนแบบไหน switch case นะครับมันก็ มันก็คือ เป็นการทำงานที่ผมจะประกาศตัวแปรหนึ่งนะครับให้เป็น ตัวแปร case ก็ได้นะครับ เป็นตัวแปร case ชื่อตัวแปรเอาชื่อตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ ค่าเท่ากับ e นะครับที่เป็น string ทีนี้รูปแบบการเขียนนะครับในภาษา PHP นะก็ ใส่ switch นะครับ และตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรที่เราจะ นำค่า นะครับมา เทียบในเคส นะครับ ใส่ปีกา หลังจากนั้นนะครับเราก็สร้างเคสให้มันเลยนะครับ สร้างสร้างเคส มีเคส A นะครับ เคส A จะให้มันทำงาน ยังไงนะครับเราจะแสดงข้อความหรือว่าจะให้มันบวกลบคูณหารก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลย ผมก็จะให้แสดง คำว่า very good นะครับ very good โอเค ดีมากนะครับแล้ว สิ้นสุดด้วยการใส่คำว่า break นะครับ เคสต่อไปนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับอันนี้เป็นเคส B นะครับ ผมจะให้ โชว์คำว่า good โอเค อ่าพอจบเคส B ปุ๊บเราก็ต้องใส่ break นะครับ เคสต่อไป เคส C นะครับ C ผมให้จะ แสดงคำว่า no bad ไม่เร็วไม่เร็ว อ่าเราก็ใส่เบรกนะครับ เคสสุดท้ายนะครับ เคส D เคส D นี่ bad ไปเลย จบเคสก็ต้องใส่เบรกนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับค่าของตัวแปรเคสนะครับ คือ A นะครับ มันก็จะไปทำงานที่ เคส A นะครับ เคส A นี้ มีคำสั่งอยู่หนึ่งคำสั่งก็คือให้แสดงค่าคำว่า very good นะครับ มาดูกันว่ามันจะแสดงค่า very good หรือเปล่านะครับ test โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงคำว่า very good นะครับ ลองเปลี่ยนเคสดูซิ เปลี่ยนค่าเคส เป็นเคส C นะครับ จะแสดงคำว่า bad หรือเปล่านะครับ อ่า no bad นะครับ ถูกต้องนะครับ no bad โอเค ครับ switch case นะครับ ก็จะ มีลักษณะการใช้งานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามา เรียนรู้ในเรื่องของ while แล้วก็ for กันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ